โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะระบุว่าอยู่ระหว่างการขยายผลการตรวจสอบกลุ่มลักลอบนำแรงงานข้ามชาติมาค้าแรงงานในสถานบริการอาบอบนวดย่านห้วยขวางค่ะโดยระบุว่าหากพบตำรวจที่รับผลประโยชน์จะมีการเอาผิดทางวินัยและทางอาญานะคะส่วนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นให้เวลากองบัญชาการตำรวจนครบาลให้สรุปผลสอบข้อเท็จจริงค่ะ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะคะว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลยังไม่รายงานผลการสอบสวนข้อเท็จจริงบัญชีรายชื่อบุคคลและหน่วยงานในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียกรับผลประโยชน์จากกรณีที่กรมการปกครองจับสถานบันเทิงบริเวณย่านห้วยขวางนะคะซึ่งต้องให้เวลาในการสอบสวนโดยหากสรุปเร็วเกินไปอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ ขณะที่พลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่ากรณีนี้พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่ระหว่างการขยายผลเพราะถือว่าเป็นงานด้านความมั่นคงซึ่งยังไม่สามารถยืนยันได้จนกว่าจะมีหลักฐานที่ชัดเจนค่ะ โดยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยอมรับนะคะว่าการตรวจสอบบัญชีรายชื่อบุคคลและหน่วยงานสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ระหว่างการรายงานข้อเท็จจริงจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล โดยยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์จริงหรือไม่แต่ยืนยันสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีนโยบายให้ตำรวจเรียกรับผลประโยชน์หากพบการกระทำความผิดก็จะดำเนินการทั้งทางวินัยและทางอาญาค่ะ